หลายท่านคงคุ้นเคยกับพุกเหล็กหรือว่าพุกตะกั่วนะครับยังไม่เคยใช้งานพุกดรอปอินนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมมีพุกดรอปอินของ Sanko เนี่ย4ชนิดนะครับหรือว่า4แบบเพื่อที่จะมาทดสอบแล้วก็ใช้งานรวมถึงแนะนำคุณสมบัติแต่ละแบบนะครับว่ามีคุณสมบัติจุดเด่นข้อดีอย่างไรบ้างนะครับในการใช้งานนะเผื่อท่านใดจะดูเป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับการใช้งานได้นะครับขั้นตอนการติดตั้งก็ง่ายนะครับแล้วก็ขั้นตอนไม่ซับซ้อนด้วยนะเพียงแค่เราเจาะรูใส่พุกนะครับตอกให้ตัวพุกเนี่ยบานทางด้านในนะเขาจะมีเกลียวให้เราใช้งานจะใส่น็อตใส่สตัดเกลียวอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้สามารถใช้งานได้หมดไม่ว่าจะเป็นงานพื้นผนังรวมถึงงานฝ้าเพดานนะครับ จะเป็นตัวพุกนะครับที่เหมาะสำหรับงานหนักเกี่ยวกับงานที่เป็นคอนกรีตโดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นพื้นคอนกรีตนะครับเป็นเสาเป็นผนังอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้จะเหมาะอย่างมากนะครับเห็นพุกตัวเล็กๆแบบนี้นะครับการรับน้ำหนักหรือว่าการรับโหลดของเขาเนี่ยสามารถรับได้เป็นร้อยๆนะบางรุ่นเนี่ยรับได้เป็นพันกิโลเลยต่อ1ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของแต่ละตัวเบื้องต้นกันนะครับว่ามีวิธีการใช้งานเป็นอย่างไรแล้วก็คุณสมบัติแต่ละอย่างของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ พุกดรอปอินตัวแรกนะครับเป็นรุ่น CT Type ของ Sanko นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นพุกดรอปอินที่ใช้ในงานทั่วไปเลยไม่ว่าจะเป็นงานระบบไฟฟ้าประปาสุขาภิบาลระบบระบายอากาศนะครับระบบดับเพลิงหรือว่าระบบอื่นๆนะครับการใช้งานจะนิยมใช้พุกตัวนี้บ่อยเพราะว่าราคาเขาจะไม่แพงแถมรับน้ำหนักได้สูงนะครับเขาจะมีแนะนำนะครับในส่วนของดอกสว่านที่ควรใช้อย่างตัวอย่างตัวนี้เป็นขนาด 3/8 เขาจะแนะนำดอกสว่านขนาด 12.5 แต่เนื่องจากผมไม่มีในงานนี้ผมก็เลยสาธิตใช้ดอกขนาด 12 มิลนะครับความลึกในการเจาะเนี่ยตัวดอกสว่านเนี่ยต้องได้พอดีด้วยนะครับอันนี้สำคัญเพราะว่าเราไม่อยากให้พุกเนี่ยมันลงไปลึกเกินไปนะครับมันจะได้เสมอกับตัวผิวของตัว ผิวคอนกรีตเรานั่นเองนะครับเมื่อเราเจาะนะครับได้ความลึกที่พอดีแล้วเราก็เป่าทำความสะอาดพวกเศษนะครับฝุ่นที่มันติดอยู่ด้านในนะครับใช้เหล็กตอกส่งนะตัวนี้นะครับซึ่งความลึกเนี่ยมันจะพอดีเราจะตอกให้ตัวปลั๊กด้านในมันขยายนะครับจะทำให้ ตัวพุกเนี่ยยึดติดกับตัวคอนกรีตด้านในเนี่ยแน่นๆนะครับจากนั้นเราก็สามารถที่จะใช้เป็นตัวสตัดเกลียวนะครับหรือว่าจะเป็นพวกน็อตอะไรต่างๆเนี่ยขันยึดได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นการลักษณะการใช้งานเบื้องต้นซึ่งในคลิปเนี่ยเป็นการสาธิตเท่านั้นครับในหน้างานจริงเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งงานพื้นผนังหรือว่าจะเป็นฝ้าก็ได้นะครับ ถัดมาครับเป็นพุกดรอปอินรุ่น GA Type นะครับของ Sanko เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะของปลั๊กที่อยู่ด้านนอกนะครับการใช้งานก็จะคล้ายๆกับพุกตัวแรกนะครับที่เป็นรุ่น CT Type เลยแต่ขนาดเขาเนี่ยจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าความหนาของเนื้อเหล็กเนี่ยก็จะเยอะกว่าดังนั้นการรับน้ำหนักหรือรับแรงนะครับก็จะทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับส่งผลให้ดอกสว่านที่ใช้ในการเจาะนะครับเพื่อที่จะใส่พุกเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นนะอย่างตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 14.5 นะครับกับตัวพุกขนาด 3/8 เหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้ข้อดีนะครับเราจะตอกตัว body ของเขาเนี่ยลงไปเพื่อให้ปลั๊กที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันขยายตัวยึดกับ ตัวคอนกรีตของเรานะครับหรือว่าท่านใดไม่มีตัวเหล็กส่งเนี่ยเราสามารถใช้เป็นค้อนหรืออะไรเนี่ยตีบน ตัวของพุกได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็การใช้งานก็จะเหมือนกับตัว พุกดรอปอินทั่วๆไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ stud หรือว่าจะใส่เป็นน็อตขันล็อกอะไรกับวัสดุพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันครับ ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นพุกดรอปอินรุ่น GT Type ของ Sanko นะครับ จะเป็นลักษณะพุกที่มีบ่าอยู่ด้านบนนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันทำให้เรานะครับเจาะรูเนี่ยลึกเกินได้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วบ่าตัวนี้จะเป็นตัวช่วยทำให้พุกเนี่ยไม่ลงไปลึกเกินไปอีกอย่างเนี่ยก็ตัวบ่าก็จะเป็นตัวช่วยปิดนะครับรอยแตกบริเวณปากของรูเนี่ยได้ด้วยนะครับ ที่ตัวเราเจาะคอนกรีตนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้การใช้งานนะก็จะสะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนขั้นตอนการติดตั้งก็เหมือนพุกดรอปอินทั่วไปเลยนะครับ ที่เราติดตั้งกันมานะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ถ้าดูนะครับ ลักษณะตัวของเขาเนี่ยจะมีความสั้นกว่า 2 ตัวแรกนะครับ ซึ่งมันทำให้เราสามารถใช้งานกับวัสดุที่มีความหนาไม่เยอะได้นะ ตัวนี้เขาจะมีความยาวของลำตัวเขาครับประมาณสักไม่เกิน 3 เซนเท่านั้นเองครับ ตัวสุดท้ายนะครับเป็นพุกดรอปอิน PDF Type ของ Sanko เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นพุกที่เขาออกแบบมาพิเศษเลยครับสำหรับงาน ที่เป็นพื้นคอนกรีตแบบกวง หรือว่าเป็นพื้นคอนกรีตที่มีความหนาน้อยๆนะครับ เนื่องจากแผ่นคอนกรีตที่เป็นแบบกวงเนี่ยนะครับเขาจะมีความกวงเนี่ยอยู่ด้านในใช่ไหมครับ แล้วก็จุดที่บางที่สุดของเขาเนี่ยจะมีความหนาเพียง 2.5 ถึง 3 เซน ตัวพุก PDF Type ของ Sanko รุ่นนี้เขาออกแบบความยาวนะครับของตัวพุกเนี่ยมาที่ประมาณ 2 เซนครับ มันก็เลยจะทำให้เราสามารถใช้ในหน้างานลักษณะแบบนี้ได้ อีกอย่างนะครับ ตัวด้านบนเนี่ยจะมีบ่าแล้วก็เป็นหัวเห็ดนะครับ ลักษณะเป็นหัวเห็ดขนาดใหญ่เลย หรือว่าเราที่เรียกกันเนี่ยคือพุกหัวเห็ดนั่นเอง มันก็จะทำให้ตัวหัวตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะช่วยค้ำนะครับไม่ให้พุกเนี่ยหลุดเข้าไปด้านในที่มันเป็นรูกวงได้ หรือว่าเป็นตัวช่วยรับแรงกระแทกตอนที่เราตอกติดตั้งตัวพุกเนี่ยได้ดีเลยครับ ส่วนวิธีการติดตั้งก็เช่นเดิมนะครับ เหมือนกับตัวพุกดรอปอินทั่วๆไปเลยนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เขามีขนาดพุกสำหรับพุกหัวเห็ดหรือว่าพุก PDF Type แบบนี้เนี่ยแค่ขนาดเดียวนะครับ ก็คือ 3/8 เท่านั้นนะครับ การเจาะเราต้องใช้ดอกสว่านขนาดสัก 12.5 อันนี้เป็นสิ่งที่เขาแนะนำนะ แต่ท่านใดไม่มีนะครับ ก็ให้แนะนำว่าให้ใช้เป็น 12 มิลก็ได้เช่นเดียวกันนะ มันก็จะทำให้พุกเนี่ยยึดติดได้แน่นขึ้นมานะครับ แล้วก็การทดสอบเนี่ยเขาบอกว่าทดสอบการรับแรงดึงหรือว่ารับโหลดแล้วนะครับ จนคอนกรีตเนี่ยแตกออกไปเลยนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 1,100 กิโลกรัมฟอร์สเลยนะครับ ตัวนี้ ดังนั้นการใช้งานเนี่ยก็สามารถรับน้ำหนักนะครับ การติดตั้งไม่ว่าจะเป็น จากเพดานลงมาแขวนนะครับ พวกแอร์อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าเป็นระบบประปาระบบท่อต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ในคลิปนี้ผมก็พามาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นสำหรับพุกดรอปอินนะครับของ Sanko ทั้ง 4 รุ่นนะเผื่อท่านใดมีงานลักษณะแบบนี้ก็สามารถดูเป็นข้อมูลได้นะครับ แล้วใครจะดูข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูใน description หรือว่าในคอมเมนต์ที่ผมจะแนบข้อมูลของพุกทั้ง 4 ตัวนี้ไว้ให้ได้นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ